วันนี้ผมยุ่งๆเอารถมาทิ้งไว้ให้ช่างตรวจสภาพดีกว่านะครับสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเป็น W210 นะครับ E200 Kompressor นะครับคันนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับผมก็เอามาเช็คช่วงล่างเบื้องต้นนะครับเพราะรถคันนี้ช่วงล่างดีอยู่แล้วครับแต่ว่าผมเช็คเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างไปลองก่อนนะครับลองขับแล้วเนี่ยเรามีอะไรแก้ไขก็เล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละครับรถคันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างก็แน่นมาดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขับดีอยู่แล้วมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับไมล์เพียง150,000เองแต่ผมไม่แนะนำให้ดูเรื่องไมล์อยู่ดีนะครับไมล์เนี่ยจะกลับจะกอเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ผมมองว่าภายในคันนี้นะครับมัน balance กับไมล์เหลือเกินนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ประวัติดีครับเดี๋ยวผมขอเก็บงานเบื้องต้นก่อนนะครับยางก็ยังไม่มาอะไรก็ยังไม่มานะครับขอขัดไฟหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วก็รีวิวกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บงานตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปรีวิวอีกทีนึงนะครับคันนี้
เข้ามาอีกหนึ่งคันครับสำหรับเสน่ห์เบนซ์ต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับ W210 ครับคันนี้รหัสรุ่นนะครับก็จะเป็น E200 Kompressor ครับทำไมถึงเป็น Kompressor เพราะว่ามันเป็นรุ่น Facelift แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ 163 แรงม้ารหัสเครื่องยนต์ M ตอง 1 ไม่พอเป็นฝาแดงแล้ว เพราะว่าเป็นตัว Facelift ครับคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็น supercharge นั่นแหละครับแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นั่งสบายขับสนุกอัตราเร่งดีแน่นอนครับแล้วเป็นรถที่ใช้ดีมากๆครับสำหรับคันนี้นะครับประวัติรถนะครับกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับอันนี้เป็นรถที่ไม่ขาดการดูแลเลยนะครับรถหน่วยงานราชการเนี่ยมันมีการตั้งงบในการดูแลรถพวกนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถที่ดูแลดีแบบนี้หายากมากแล้วคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้นะครับคันนี้สวยมากๆนะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเล่มลำดับ1นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นลำดับ2แล้วเพราะว่าซื้อในการปลดระวางมาคันนี้ดูแลดีแล้วส่วนใหญ่นะครับไมล์เยอะส่วนใหญ่นะครับแต่มันบ่งบอกถึงว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ใช้ดีมากไม่จุกจิกมันไม่ค่อยขี้ฟ้องอ่ะเหมือนรถรุ่นใหม่แต่ถ้าใหม่กว่านี้ก็จะเป็น W211 ตัวนั้นก็ถ้าใครรับได้ก็ขับดีเหมือนกันแต่ดูแลก็จะแพงกว่านี้นิดนึงแล้วก็ดูแลยากกว่านี้นิดนึงแต่มันเดี๋ยวนี้มันก็ไม่แพงจนเกินไปหรอกนะครับผมก็ชอบนะรุ่นใหม่กว่านี้แต่รุ่นนี้ผมก็ชอบเหมือนกันชอบเข้าไปอีกเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นเสน่ห์เบนซ์เลยนะครับหน่วยงานราชการเนี่ยใช้กันเยอะนะรุ่นนี้เพราะเป็นรถที่นั่งสบายและขับดีมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้เลยครับว่าจะสวยขนาดไหนเราไปดูตัวรถกันเลยครับไปก่อนที่จะไปดูรถคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคันนี้เป็นรหัส body W210 ครับเป็นตัว Facelift แล้วนะครับรหัสรุ่น E200 Kompressor ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc ครับรหัสเครื่องยนต์ก็ M ตอง1 Kompressor ครับฝาแดงด้วยนะครับคันนี้เพราะว่าเป็นตัว Facelift แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับคันนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับเป็นรถที่ประวัติดีมากดูแลดีมากภายในสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูทั้งภายในภายนอกแล้วก็รอบๆตัวรถนะครับคันนี้เป็นรถที่บางเดิมมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีเดิมนะสีเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับมีรอยหินตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสั่งอะไรยังไม่มาเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยครับ สีบางๆ เดิมๆผมบอกเลยนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์มาก เป็นรุ่นที่หาง่ายนะ ไม่ยากจนเกินไปเพราะว่ายอดขายดีมากนะครับสำหรับเมื่อก่อน แต่ที่สวยแล้วมันมีเสน่ห์ด้วยนะครับมันหายากนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับรอบๆตัวรถนะครับคันนี้ก็ห้องเครื่องสวยด้วยนะครับเป็นรถที่ดูแลดีมากประวัติดีมากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆตัวรถก่อนคันนี้ก็จะเป็น E200 Kompressor นะครับเป็นรถที่สวยมากๆ แล้วเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับฟิล์มรอบคันเนี่ยเป็นของลามิน่าด้วยนะครับ เพราะว่ารถอะประวัติดีมาก ดูแลดีมาก มีตำหนิตามการใช้งานครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ2เสน่ห์คันนี้อยู่ที่ห้องเครื่องและภายในและ body เนี่ยโคตรสวยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่จอดตลอดนะครับ จอดซะส่วนใหญ่แล้วก็จอดไม่ขาดการดูแลด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีงานก็ออกงาน ถ้ามีนายวิ่งก็ใช้งานประมาณนั้นนะครับแต่คันนี้หลังๆก็คือปลดระวางมาแล้วนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยดอกหนาเพิ่งเปลี่ยน แต่ว่ายางปี 2018 แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้แล้วกันนะครับ อันนี้เรื่องเล็กน้อยมากนะครับ ผมขายอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ รถบางเดิมนะครับ เนี่ยครับตามคิ้วอย่างเงี้ย คิ้วสวยมากนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยไม่ค่อยได้จอดตากแดดซะส่วนใหญ่นะ แต่ฝั่งนี้นะครับเก็บสีมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้เก็บสีมาแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงาน บางๆเดิมๆนะครับ บางๆเดิมๆเลย รถสวยมากนะครับ อันนี้ผมคัดสภาพรถประมาณนี้ทุกคันนะครับ รถมันมีเยอะครับ แต่รถสวยแล้วมีเสน่ห์แบบนี้มันหายากนะครับ เสน่ห์คันนี้อยู่ที่ภายในและห้องเครื่อง โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูภายในนะครับ เรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันก่อนครับ คันนี้ก็ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกนะครับ รถไม่ขาดการดูแลนะครับ ภายในสวยห้องเครื่องสวยนะครับ เนี่ยพวกกระปุกพวกนี้เปลี่ยนตามอายุเปลี่ยนตามระยะหมดเลย แล้วก็พวกสายพวกนี้ครับเป็นใช้สายแท้ทั้งหมดนะครับ สายแท้เบนซ์เลยนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยแห้งตัวเครื่องแห้งนะครับ คันนี้มีระบบเบรก ABS นะครับ เบนซ์เนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นระบบเบรก ABS อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าเน้นความปลอดภัยอยู่แล้วสำหรับรถยุโรปนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ มีแต่เฉี่ยวบ้าง แปะนู่นเฉี่ยวนี่แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับรถคันนี้สวยทุกชิ้น คันหน้าก็จะเป็นคันหน้าเดิมจากโรงงานครับนะครับติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบครับเนี่ยครับดูแลดีตลอดนะครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องเนี่ยแห้งโคตรแห้งเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ระบบแอร์เนี่ยเช็คมาใหม่นะครับนี่ครับแผงแอร์ใหม่ๆเลยนะครับรถพร้อมใช้งานแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับขัดไฟหน้าให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนเลยฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ครับทุกชิ้นเนี่ยเป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะครับสำหรับในตัวถังหลักนะครับ ในเรื่องของประตูฝาหน้าฝาท้ายอย่างเงี้ยครับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานยังครบอยู่เลยนะครับ สวยมากคันนี้ สวยแล้วมีเสน่ห์ด้วยนะครับนี่ครับ สวยแล้วมีเสน่ห์ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปทำเองรถมันโทรมเนี่ยทำยังไงก็ทำไม่ขึ้น โดยเฉพาะภายในนะครับทำยังไงก็ทำไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก่อนครับ เรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับเสน่ห์ด้านหลังก็สวยนะคลาสสิกลงตัวมากนะครับก็จะมีตำหนิเดี๋ยวผมให้ดูตำหนิอีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆตัวรถก่อนแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่ครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็สะอาดมากนะครับ สะอาดมากจริงๆนะครับข้างในนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่โฟกัสให้ดูก่อน ตัวถังพวกนี้นะครับของเดิมจากโรงงานทั้งหมดซิลิโคนเดิมจากโรงงานทั้งหมดแม่แรงยังอยู่ครบครับนะครับแม่แรงยังอยู่ครบครับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับสะอาดมากจริงๆนะครับคันนี้ เสน่ห์รถคันนี้ body สวยไม่พอนะครับประตูปิดนุ่มทุกบานด้วยนะครับฝาท้ายก็ปิดนุ่มรอบๆตัวรถนะครับสำหรับพวกคิ้วพวกนี้นะครับคิ้วพวกนี้สวยเลยนะครับเนี่ยครับ สวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสั่งซื้อให้ใหม่อยู่นะครับผมดึงทิ้งไปแล้วนะครับดึงทิ้งไปแล้วเดี๋ยวผมสั่งซื้อให้ใหม่อยู่อะไรยังไม่มาครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับแล้วก็พวกคิ้วยางประตูอะไรเงี้ยครับก็ยังสวยนะครับแล้วก็คิ้วพวกรีดน้ำข้างนอกนะครับยังสวยและแนบสนิทกันอยู่เลยนะครับเพราะว่าคิ้วตรงนี้มันเป็นของแท้จากโรงงานนะครับ ประตูก็ปิดนุ่มทุกบานครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ารถเดิมนะครับรถเดิมๆเดี๋ยวผมพามาดูพวกซอกประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซอกประตูก็ของเดิมนะครับพลาสติกยังปกติอยู่เลยนะครับนี่ครับของเดิมจากโรงงานแล้วรถสะอาดมากนะครับเพราะว่าไม่ขาดการดูแลเลย นี่ครับสกปรกไม่ได้รถนายสกปรกไม่ได้นะครับนี่ สวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับของเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับติ๊กเกอร์เพจยังอยู่ครบครับบานพับประตูนะครับบานพับเดิมจากโรงงานฝุ่นพวกนี้ไม่มีเลย ฝุ่นโคลนพวกนี้ไม่มีเลยนะครับรถเจ้าระเบียบนะครับต้องสะอาดมากนะครับรถนายสกปรกไม่ได้ นะครับเบาะตัวนี้ยังไม่ใช่เบาะ memory นะข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันเป็นรุ่นที่ดูแลง่าย ภายในสวยกระจกเนี่ยใช้งานได้ครบหมดทุกบานนะครับกุญแจเป็นกุญแจน้ำเต้านะครับกุญแจน้ำเต้านะมีมาให้ดอกเดียวนะครับพวงมาลัยอย่างสวยเลย นี่ พวงมาลัยสวยนะครับคันนี้พวงมาลัยสวยมากนะครับผิวส้มยังไม่หายนะ ผิวยังไม่หายครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่ากิโลเอง นะครับสำหรับไมล์คันนี้อยู่ที่ 154,000 กิโลนะครับมีบวกลบนะครับแล้วก็แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กรอบคันคันนี้เบนซ์แอร์แบ็กรอบคันอยู่แล้ว เบาะนั่งสบายนะครับเบาะสภาพดีเลย นี่ครับเป็นหนังแท้อยู่เลยนะครับ เบาะเป็นหนังแท้อยู่เลย ร้านผมนะครับสำหรับรถผมเนี่ยผมคัด body มาทุกคันนะครับตรงนี้หายไปนะครับเดี๋ยวผมสั่งซื้อให้นะครับเล็กน้อยมากเลยพวกนี้เล็กน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นี่ครับติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครบครับนะครับสีตรงนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับสีไม่เคยทำนะ สีไม่เคยทำนะครับนี่ครับกาบบันไดยังสวยอยู่เลยครับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับมันก็ยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่มีแตกเลย ไม่อยากจะแกะด้วยซ้ำนะครับ ไม่อยากจะแกะด้วยซ้ำเดี๋ยวผม test ระบบภายในแล้วก็ระบบไฟให้ดูนะครับ คันนี้เป็นฟิล์มลามิน่ารอบคันนะครับ ฟิล์มใช้งานได้ดีเลยเหมือนติดมาใหม่ๆ นี่ฮะ รถนายจะร้อนไม่ได้ นะครับมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับ ด้านซ้ายก็สวยนะครับ ซอกประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยบานพับสวยนะครับ เหมือนกันทั้ง 4 บานนะครับ นี่ฮะติ๊กเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบนะครับ เหมือนกันทั้ง 4 บานเลย นะฮะนี่ กับบันไดยังไม่แตกนะครับ ยังสวยอยู่นะ นี่ครับ ถุงยังไม่ได้แกะเลย ถุงยังไม่ได้แกะนะ อ่ะตรงนี้นะครับ บานพับสวยนะครับ บานพับเดิมจากโรงงานน็อตไม่ขยับนะครับ นี่ฮะถุงยังไม่ได้แกะเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด นี่ครับติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับตรงนี้ของเดิมจากโรงงานทั้งหมด สีเดิมจากโรงงาน เนี่ยยังไม่แตกเลย ขนาดมีรอยขึ้นลงนะ ยังไม่แตกเลยนะครับ พวกนี้เป็นวัสดุรีไซเคิลส่วนใหญ่เนี่ยโทรมๆทั้งนั้นเลย มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ รุ่นนี้นะมันเป็นรุ่นที่ดูแลง่ายมากๆ เพราะว่ารุ่นใหม่กว่านี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์เยอะนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ครบหมด ผมแนะนำทำเบาๆแล้วกัน อันนี้เท้าแขน โอเค เบาะก็จะเป็นเบาะของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เบาะของเดิมจากโรงงานเลย ประตูปิดนุ่มทุกบานนี่ครับ คิ้วยังสวยอยู่เลยนะครับ คิ้วแนบชิด ส่วนใหญ่นะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะ สีไม่เคยทำ มีประตูฝั่งนู้นนะครับ เคยทำกันชนหน้าหลังเคยทำแล้วนะครับ ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมตามอายุการใช้งาน แต่บอดี้สวยมากจริง ๆ ครับ คอนโซลสวยครับ แล้วเสน่ห์ของคันนี้มันจะมีอีกที่หนึ่ง เห็นไหมครับ คู่มือประจำรถ ยังอยู่ครบหมด นะครับ คู่มือประจำรถยังอยู่ครบหมดเนี่ยฮะ อันนี้ที่วางแก้ว อันนี้ที่วางเหรียญ ไฟติดครบนะครับ ไฟติดครบนะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยมาก แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มีรอบคันนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับแอร์แบ็ก แล้วก็ภายในนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีแตกนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด ตัวนี้ระบบสปอร์ตเนี่ย ส่วนมากรถเก่าจะใช้ไม่ได้ใช่ไหม คันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ระบบ ESP นะครับ การลื่นไถลก็ใช้ได้นะครับ Traction Control อันนี้คือการ ล็อกกระจก เซนเซอร์ Airbag นะครับ กระจกใช้งานได้ครบนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ โอเค นี่ครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับ ใช้งานได้ครบหมด ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับ โอเค มอเตอร์ไม่เสียนะครับ ขึ้นลงได้ครบหมด แล้วก็ฝ้าเพดานอะไรเงี้ยครับ สวยอยู่เลยนะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ ไฟสองแผนที่อะไรอย่างงี้ติดหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ติดหมด นี่ฮะ เห็นไหมครับ ระบบไฟสมบูรณ์ครับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีหมอน นี่ครับ เอาขึ้นได้ แล้วก็สามารถเอาลงได้เป็นไฟฟ้า นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดลงให้ดู นี่ครับ กดลงได้เป็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดปกติ ระบบไฟคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก สมบูรณ์มาก อย่าว่าค่อนข้างเลย สมบูรณ์มากนะครับ ไปทางสมบูรณ์ซะส่วนใหญ่นะครับ มีบางอย่างที่ใช้ไม่ได้เหรอ มันก็ไม่มีนะ มันก็ใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ประตูก็ปิดนุ่มทุกบาน กระจกปรับข้างไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ ใช้งานได้ครบหมด แล้วเรื่องระบบแอร์เนี่ย ก็ใช้งานได้ครบหมด แล้วก็แอร์เย็นด้วยนะครับ เพราะว่าดูแลเรื่องแอร์มาใหม่ อย่างที่ผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ อย่างที่ผมถ่ายดูด้านหน้าแผงแอร์ก็ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีมาก เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีมาก นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์ออกนะครับ รักษาอุณหภูมิ พวกขวดน้ำอะไรเงี้ย เอามาใส่ได้นะครับ แอร์เย็น เนี่ยเปิดแป๊บเดียวแอร์เย็นละ เนี่ยใช้งานได้ครบหมด พวงมาลัย power ตอบสนองได้ดีครับ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มี cruise control ให้ด้วย แล้วก็ของเหลวเพิ่งเปลี่ยนครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเองด้วย เพิ่งดูแลมา ไมล์กิโล154 บวกเพิ่มครั้งต่อไปเป็นน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์184,000เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มา แล้วตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องบวกหมื่นบวก8,000เห็นไหมครับ บวก8,000โล ตอนนี้154เพิ่งเปลี่ยนมาเลยสดๆเลยนะครับ เนี่ย ดูเลขไมล์ได้เลย อ่ะโอเคคันนี้ไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอด เช็คศูนย์ด้วย เบนซ์นครสวรรค์โอเค อันนี้ดีมากเลยนะครับ ดูแลดีมาก เกียร์ดี เดี๋ยวให้ดูระบบ ข้างนี้นะครับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ครบหมด ด้านซ้าย ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้ครบหมดกระจก โอเค ไฟหน้าเนี่ยตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ ปรับสูงต่ำตรงนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ปรับโคมไฟหน้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แอร์ออก แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ชอบแตก เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตรงนี้ชอบแตกกันเยอะมาก แต่ตัวนี้คันนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ดึงเบรกมือ ปลดล็อกเบรกมือนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะ ลายไม้ยังสวยอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ ภายในสวยมากนะครับ นี่ครับ ลายไม้ยังสวยอยู่เลยครับ รายงานรถตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนนะครับ รถเก่า ถ้ารถที่มีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์มันดูง่ายครับนะครับ วิทยุ มันเลยรุ่นไปแล้ว ผมพามาลอง test กัน test ในเรื่องเกียร์ test ในเรื่องช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยผมดูแลให้แล้วนะครับเอาจริงช่วงล่างไม่ได้หลวมอะไรเลย แต่ว่าผมเอาไปเช็คเพื่อความชัวร์นะครับ อีกรอบหนึ่ง มันก็ชัวร์แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมเอาไปเช็คมันก็ไม่ได้มีอะไร ไม่มี story ด้วย แต่ว่าผมเข้าไปเช็คจริงๆนะครับ ที่ผมถ่ายดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ วันนั้นผมยุ่งมากเลย อ่ะลอง test ลองขับกัน ลอง test ลองขับกันนะ โอเค เกียร์เปลี่ยนนุ่มมาก เป็นรถที่ขับดีมาก อันนี้โหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มมาก ขับมือเดียวด้วยนะครับ ให้ดูอัตราเร่งนะครับ โอ้แรงมาก มันเป็นรถที่ขับดีแล้วนั่งสบายมากครับ นี่ผมไม่เค้นนะครับ เพราะผมขับมือเดียวอันตรายนะครับ ขึ้นเนินด้วย 140 นะครับ ผมขับมือเดียว เป็นรถที่ขับดีมาก นี่ 140 ขับมือเดียวครับ อันตรายครับอ่ะให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องเกียร์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ปล่อยมือยังนิ่งเลย อันตราย เดี๋ยวจะโดนเหลืองคลิปเหลืองอีกอ่ะจริงๆ ปล่อยมือนิ่งเลยนะ แล้วก็ไฟพวกคอนโซลพวกอะไรเงี้ยฝั่งเนี้ยนะครับ ใช้ได้ครบหมด ไฟติดหมด ไฟบอกเกียร์บอกตำแหน่งเกียร์อะไรเงี้ยครับ ใช้งานได้ครบหมด อ่ะโอเค ความร้อนปกติแน่นอน cruise control ใช้ได้ limit ใช้ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีข้างเดียวนะรุ่นนี้นี่ฮะ มันเป็นรถที่ ขับดีมากนั่งสบายนี่ครับ เก๊สวยกดเด้งใช้งานได้ครบหมดนะครับนี่ครับ โอเค มันเป็นรถที่สมบูรณ์มาก เป็นรถที่ผมชอบมากอีกรุ่นหนึ่งผมก็เลยเอามาขาย มันเป็นรถที่ใช้ดีมากตระกูลเบนซ์เนี่ยเป็นรถที่อีกหนึ่งรุ่นที่ใช้ดีมาก แล้วก็ไม่จุกจิก ไม่มีเซ็นเซอร์เยอะ แล้วก็ดูแลง่าย จอดก็ไม่ค่อยพังอ่ะเอาจริงๆนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยจอดนี่ซ่อมกันเป็นว่าเล่นเลยของผมเนี่ย จอดนานก็แอร์ไม่เย็นบ้าง จอดนานก็เซ็นเซอร์ตัวนู้นเสียเซ็นเซอร์ล้อเสียมั่งอะไรมั่ง อันเนี้ยดูแลง่ายครับ หลังจากที่ผมพาไปลองขับนะครับ เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีผมบอกเลยนะครับ เกียร์ดีมาก เครื่องยนต์ดีมาก ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างมันดีมาอยู่แล้ว แต่ว่าผมไปเช็คเพิ่มเติมให้ เช็คเพื่อความชัวร์ร้อยนั่นแหละครับนะครับ เพราะว่าผมได้ผ่านร้านช่วงล่างอยู่แล้ว เช็คมันก็ไม่แพงหรอกครับ ค่าเช็คเนี่ย อ่ะโอเค พวงมาลัยแน่นมาก คมมาก เกียร์ดีมาก อ่ะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันทีนี้ หลังจากที่ผมพาไปลอง ดูจากเกจความร้อนนะครับ ปกติพื้นฐานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้อากาศเย็นด้วย ถ้าอากาศร้อนเนี่ย ไม่เกิน 90 98 อ่ะ โอเค ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ตาเบนซ์ขัดให้ใหม่ไฟหน้าขัดให้ใหม่ทั้งสองข้างนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับคันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมรายงานรถตรงอยู่แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนผมแก้ไขให้หมดนะครับสำหรับเรื่องแอร์นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเขาทำมาใหม่นะครับเช็คมาใหม่แผงแอร์ใหม่ๆเลยนะครับด้านหน้า นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมาเมื่อเดือน2วันที่26เดือน2 68นี่เองเป็นรถที่จอดนานนะครับกว่าที่จะมาปลดระวาง แล้วแอร์มันไม่เย็นนะครับจอดตั้งแต่ปี 2018อ่ะนะครับนี่ปี 2024อ่ะ25ก็จอดนานนะครับเพราะว่ายางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ ยางใหม่ๆอยู่เลย เห็นไหมครับยางใหม่ๆแต่ว่าปีมันลึกแล้วนะครับต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ 199,000 บาทครับ คันนี้สวยแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ซอกเดิมทุกอย่างนะครับสีห้องเครื่องเดิมเนี่ยจากโรงงานเลยนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ครับ เดิมทุกอย่างเลยอัปเดตให้เพิ่มเติมนะครับนี่ครับ เม็ดพอตเดิมจากโรงงานเลยเม็ดพอตเดิมจากโรงงาน ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับพร้อมใช้งานเลยกรองอากาศน่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกอะระบบไฟไม่มีอะไรละที่จะเก็บเพิ่มเติมให้ก็จะมีบางส่วนแค่นั้นเอง นะครับ นี่ครับ ปิดง่าย ช่องไฟดีนะครับเพราะรถไม่มีชนหนักนะครับก็จะมีลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับเปิดประตูโดน แค่นี้ครับนะครับแค่นี้เลยภาษี68ครับ นะครับภาษี68 199,000 บาทผมให้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้1ชุดเลยนะครับยางมันยังไม่มาแต่เพราะผมเอามารีวิวก่อนเพราะว่ายางไซส์เนี่ยผมหมดร้านนะครับไปสั่งไว้ละเรียบร้อยนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้เป็น W210 ครับตัว Facelift ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้รหัส Body นะครับก็ 210 นั่นแหละแต่รหัสรุ่นนะครับก็จะเป็น E200 Kompressor นะครับ เครื่องยนต์ฝาแดง Kompressor ก็มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าตามเล่มทะเบียน น่าใช้และพร้อมใช้มากครับ ช่วงล่างอะไรผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอน 199,000 บาทครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ